ดีค่ะไทญ้อค่ะ วันนี้สรุปเราก็ไม่ได้รายงานบ้านไม่ได้ ค่ะจะรีบออกออกไปทำงานรอบบ่ายแล้วก็รีบกลับมา มาเจอคลิปเชฟยัน โอ้ย หาสิแตกสูไปใส่กันบ่ได้ เบิ่งก่อน เปิดดูแล้วเลยอัดคลิปเลย ฟังไปด้วยกัน แกไวจริงๆนะ เอฟ ซี แกเหนียวแน่นอ่ะ แกก็โซฟอร์เลยอ่ะ อย่างเร็วเลยมีคนส่งคลิปมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านโอ้ยวันนี้กำลังจะอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมกำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำนะครับไปเปิดดูคลิปช่องทาชานกกอกครับท่านผู้ชมโอ้โหมันเดือดสุดสุดเดือดสุดมันแล้วท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยพูดไม่ได้ตอนนี้ไปชมด่วนไปไปไป
ไปฟังแก เกิดยังอีก บ้านลกเต็มเลย
let's go
ครับโอ้ยเออลูกหมานะครับลูกหมานะครับพ่อหมานะครับแม่หมาพ่อหมานะครับเอาไหมครับ
เป็นหมาพ่อมันเป็นหมาพ่อ
เอาไหมครับ ใครบอกว่ามารื้อบ้าน
ได้ยินไหม
เออ
น่าจะได้ยินเนาะ
ถ้าใครมารื้อบ้านกูต้องรื้อหมดทุกบ้านกอกๆมาเลย
กับบักซานนั่นแหละ
นั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงไปฟังคลิปไหนมึงไปฟังคลิปไหน
กูฟังคลิปมึงนั่นแหละมึง
บอกมาเลยบอกมาเลย
มึงบอกว่า
มึงมึงมึงฟังคลิปไหนกูจะเอาประจานทั่วโลกเลยคลิปนี้กูจะประจานทั่วโลกเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเลย
เออเอาเลยเอาเลยมามา
เอาเลย เออเอาเลย
มาเลยมาเลยไปเลยล้างทะเบียนกันเลย
ตาชานไม่เคยรุนแรงตาชานไม่เคยรุนแรง
เออวันนี้ตาชาญรุนแรงตาชาญรุนแรงวันนี้ตาชาญรุนแรง
เออเออตาชานไม่เคยรุนแรงตาชาน
มาเลยเออตาเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์ไปเลยวันจันทร์ไปไหม
ไม่น่าจะทันทำงาน
ไปเลยไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ไปวันไหนก็ได้
ไปเลยไป วันเสาร์วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์
ไปไหนก็ได้ เออเออ
ไปไม่ได้เขา
เออ
วันนี้ไปประชุมอำเภอไปเลยเอาเลย
เออ เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยไปเลยไปไหมไปไหม
ไปเลยไปเลย
ไปไหมวันจันทร์ไปไหม
ไปเลย
เออรื้อไหมล้างไหมทะเบียนล้างไหม
เออ ล่างเลยล่างเลยวันจันทร์ก็ไปหมดบ้านกอกๆนี่แหละ
เออแล้ว แล้วกูจะให้มึงด่าเลยกูจะให้มึงด่าเลย
เออ
กูจะให้มึงด่ากูจะให้มึงเหยียบกูเลย
เออ เออ
เออ
ไปเลย
เออมึง
ไปเลย
มึงต้องไปกับกู
เออกูไม่ไปกับมึงหรอก
มึงต้องไปกับกูเอออ่ะถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไปเอาไหมไปไหมไปไหมมึงไม่ไปกูก็ไม่ไปเพราะล้างคนเดียวไม่ได้มึงต้องไปล้างกับกูเอาไหม
เออ เออ เออไม่ไปล่างไม่ไปล่าง
ไม่ไปล้างมึงไม่ไปล้างกูก็ไม่ล้าง
กูก็ไม่ล่างมึงไม่ล่างกูก็ไม่ล่างเออเออเออ
เออเออตูดกูนี่เออตูดกูนี่เออ
เออเออ
สายแน่ๆวันนี้
เออเออ
มึงเป็นหมาพ่อ
มึงก็เป็นหมามึงก็พ่อมึงก็แม่หมามึงก็แม่หมา
เพื่อคลิปนี้คลิปเดียว
เอาไหมมึงก็แม่หมา
พ่อยังไงเขามามั่งบ้างนี่มา
เออใครบอกใครบอกใครบอก
กูนี่แหละกูนี่แหละ
เนอะมึงเอาคลิปมามึงเอาคลิปมา
เอามาเลย
มึงเอาคลิปมามึงเอาคลิปมา
หยุดโตกันแล้ว
เนี่ย มึงหยุดมึงกูบอกมึงจะถ่ายมึงถ่ายมาเลยเอามาเลยกูพร้อมเสมอ
อย่าทำมาอย่าทำมา
เออ
พ่อ
ไม่ตามมึงไปเลยเอามึงไปกูไม่ตาม
เออไป
กูไม่ตามเออตามมาตามมาตามมาตีตามมาตีตามมาอีหลาตามมา
หยุด
ตามมา
พ่อ
เออตามมาตามมา
เอาเลยให้มันถึง ถึงขิงกันเลย
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เยอะป้าก็ป้าพอเยอะป้าก็ป้าเยอะหมางก็หมางเยอะหลางก็หลาง
ใช่แล้ว เออเออ
ย่าหลางเดี๋ยวห้ามยุ่งเดี๋ยวพ่อเจ้าจะไปเจ้าก็ไป
เออ
มึงกินขี้
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนกูไม่ไปไหน
บางคนจากก้อน
เออ
ขี้จาก
มึงมึงคือกินขี้ใครมึงกินขี้ใคร
มึงกินขี้บางคนนั่นแหละไอ้ลูกเคย
เออมึงกินขี้อีแตนไหมมึงกินขี้ใครไหม
เออ เอ้ยมึงนั่นแหละกินขี้บางคน
เออ เออ
เออ
ลองดูลองดู
เออลองดู
เออ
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 ลองดู ใคร
เอา
ทั้งประเทศใครจะบอกคนมันหรือบ้านกับตัวเอง
ไม่มี
เออมีแต่หมาคนเดียวมีแต่หมาคนเดียว
ไม่มี มีแต่มึงเลยว่าให้กูมีแต่มึงเลยว่าให้กู
อะไร
มึงที่มีมีแต่มึงว่าให้กู เอาเลย เอาเลย เออมึงก็บ้า
บ้าบ้าแน่
เออมึงก็บ้ากูก็บ้ามึงก็หมากูก็หมา เออ
เออ
ไปก่อน
เอาเลย
คนนี้ยังจะกระดักกระดอ
โมเมนคนกูกับมึงคือหมา เออ
เจ้าน่ะว่ามีหมาดอกว่ามีหมาดอก
เออมึงลูกรักเยอะกูไม่มีใครกูมีไอ้แตนคนเดียว
ไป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 นอนหัวนอนไป
เออ ไม่มี ไปอยู่แล้วต้องไปล้างทะเบียนกันเลย
ไปเลยไปเลย
แบ่งแบ่งสมบัติกันเลยคนละครึ่งแบ่งไปเลยคนละครึ่งแบ่งไปเลย
ไป
แบ่งไปเลย
จะเอาขี้หมา
เออกูไม่เอาขี้มึง
เอาแต่ขี้หมา
เออขี้หมากูไม่เอา
ไปกี่เดือนแล้ว
ลูกคนเดียวก็คุ้มตาชาญเอ้ย
เออ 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 โอ้มึงนั่นแหละเอาขี้ใคร ก็
ไม่ได้อะไร
มึงเก่งมึงเก่ง
แต่จะหามึงนั่นแหละ
เออเอาเลย
ลูกหลายคนถ้าไม่รักกันก็ ชิงดีชิงเด่นกันเนาะ
เหรอยังไม่พออีกเหรอมาเออ มึงยังไม่พออีกเหรอ
พอใจแล้วก็
เออแน่กลับมึงต้องอย่าบอกกูที่ เออนี่กล้องวงจรบันทึกเลยคลิปบันทึกหมดเลย
ถ้าพอใจก็กลับบ้าน
เออกลับบ้านไหนนี่บ้านกูนะเออบ้านกูนะ
ถ้าบ้านกู
เออ
ไปนอน
บ้านเลขที่นายชาญลาโพนะนี่มึงดูสิมึงดูสิ บ้านใคร
ดึงออกเลยตายดึงออก
เออดึงออกสิสิดึงออกสิบ้านเนี่ยเอาไปเลย
ห้านาทีแล้ว
เออเอาเอานางสงวนมาติดสิทะเบียนบ้านเอากูมาทะเบียนบ้านนะ
ห้านาทีแล้ว
เออเอามาเอามามึงก็ไม่ต้องอยู่บ้านกูเอาไหม
ไม่คิดว่าจะได้ดูคลิปนี้นะ ก็ตามข่าวมาปกติก็
เออเออ
เนาะ
เออมึงไม่มีความคิด มึงน่ะไม่มีความคิด เอาไงดี เอาไหม
วันจันทร์ยา สงสารบ้านใหญ่
ฮะ
วันจันทร์ไปยา
ได้แน่นอนวันจันทร์ไปหย่าเลยไปเลย
บ้านใหญ่ๆไม่มีปัญญาจะอยู่
โอ้ยมึงนะมึงนะไม่สมกับบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่มึงไม่สมกับบ้านใหญ่เลยมึงทำตัวอย่างนี้นะ
ใหญ่นี่แหละ
เออดีเลยบ้านใหญ่นะเออ
แกอยู่กับตับ
เออดีแล้วที่กูได้อยู่กับต๊อบดีกว่าได้อยู่กับมึงดีกว่าได้อยู่กับมึง
ศพหัว โอ้ยศพหัวกูก็ดีกว่าอยู่กับมึง
เออ กูดีแล้วเพราะว่ากูยากจนไม่รวยเหมือนมึง
เออ เออ เออ
เออมึงนี่มีเออรวยมึงมันมันรวยกูมันจน
ฉันนี่แหละรวย เออ เออรวย คนจนต้องอยู่กับคนจน
เออ ใช่
เอ
เออกูจนกูจะอยู่คนจน
แปดนาทีนะ
อยู่บ้านลุงก็อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวโหลดไม่ทัน
เออ
มันชั่วขนาดไหน
ชั่วขนาดไหนลองดูลองดูมันชั่วเรื่องอะไรมึงบอกมาเลยมึงบอกมาเลย
บ้านลุงพลก็อยู่ไม่ได้ เออ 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 เออ
มึงบอกมาเลยมันชั่วเรื่องอะไรบางคนชั่วอะไรอีแตนชั่วอะไรมึงบอกมาเลย
เออเออ ไม่ต้องบอกก็รู้ทั้งโลกก็รู้
เออเอา
ดูทั้งโลกนะคะ <laughs> ลงอีกคลิป โอเค ทุกคนก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะ ว่าดูสีหน้าอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็อาจคิดว่าดูสีหน้าแต่ละคนช่อง YouTube ที่เข้าไปฟัง อยากให้ทุกคนใจเย็นๆเนาะ ลงคลิปมาอย่างนี้เห็นไหมทุกคนที่เข้าไปฟังดู ดูกองผ้า อย่าไปดูกองผ้าไทยเยอะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาตอนเย็นจัด โอเค คลิปนี้ก็จะลงสักประมาณ สักแปดนาทีเนาะ กำลังจะไปทำงาน กดไปเจอเชฟยันว่าจะไปอาบน้ำ แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไอเราก็ว่า เอ๊ะ เชฟยันเพิ่งเข้าไปตามเนาะ แกลงคลิปอีกแล้วเหรอ เอ้า เปิดมาเราก็รีบไปเอาเล็บท็อปมาเปิด <laughs> เห็นแล้วล่ะว่า โอ้ โอ้ย เอฟ ซี แกเหนียวแน่นจริงๆเนาะ เชฟยันนี่ เชฟยันหำเหี่ยว <laughs> แกก็เนาะ แกเร็วข่าวสารกับแกนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมีแต่คนรักคนชอบแก ไอ้เราก็ได้อานิสงส์เพราะเข้าไปดูแกตลอดนะเชฟยัน เป็น เอฟ ซี ตัวยง <laughs> ยังไม่ยงไม่รู้ตามมาตลอด โอเค ดูคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ยังไม่จบมันได้สองคลิปโหนนทะเลาะกันยาวเนาะ อืม